อ่า อรุณสวัสดิ์สวัสดี ต้อนรับปีใหม่ เช้านี้ก็หกโมงเวลาหกโมง หกโมงกว่าๆณ อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ณ อุทยานแห่งชาติแม่ปิง จังหวัดลำพูน ที่แก่งค้อที่มากางเต็นท์นอน ต้อนรับ ปีใหม่ ตื่นมาตอนเช้า ก็จะเห็นทะเลหมอก สวยงาม เช้านี้รู้สึกว่า เย็นฮะ อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วก็มี หมอกลง น้ำค้างหมอกลงนะนั่นคือเป็นน้ำค้าง เยอะพอสมควร มีสายหมอกทะเลหมอกมองเห็น ทะเลหมอกวันนี้ได้บรรยากาศ สวยงามที่ แก่งค้อที่แก่งค้อ ที่แก่งค้อก็โอเค บรรยากาศได้หมอกเช้าเช้า โน่นฮะมี ละอองหมอกดูสวย เลย โอ้ดูสวยสวยมากเลยแก่งค้อ เช้านี้ที่แก่งค้อ โอ้นะดูบรรยากาศตอนเช้าเช้า โอ้เป็น ต้นกลางเต็นท์นอนต้อนรับ ต้อนรับ ปีใหม่ ปีสองห้าหกสี่ก็คือ วันที่หนึ่งธันวาคม เอ้ยไม่ใช่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งมกรา มกราคมสองห้าหกสี่ก็คือตื่นมา รับเอาบรรยากาศ ธรรมชาติก็จะเห็นมีทะเลหมอกเห็นไหม มีทะเลหมอกลอยมา ดูสวยงามเลยอันนี้คือ เป็นบริเวณ ที่ กางเต็นท์เป็นบริเวณที่กางเต็นท์ สวยงามนะฮะเนี่ยกางเต็นท์สวยงามเป็นธรรมชาติ ที่สวยงามมากๆเป็นวิวที่สวย ตามนี้เลยครับ ให้ดูวิวก่อนเป็นไงฮะทะเลหมอก สวยไหมล่ะ ทะเลหมอกสวยจริงๆโอ้ยปวดฉี่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวลงมาอยู่ตรงนี้ก่อนเป็นไงหมอกสวยไหม สวยมากเลย ดูดิ เป็นทะเลหมอกสวย เช้านี้ก็จะได้เจอหมอกที่สวยงาม สวยจริงๆสวยจริงๆตื่นมา ฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของ ที่กางเต็นท์กัน ที่เขากางเต็นท์ดูสวย เป็นลานคือเขาเรียกว่าอะไรลานแก่งค้อนะลานแก่งค้อ กางเต็นท์นอนที่ลานแก่งค้อ ก็ดูสวยงามดี ครับยังไงเดี๋ยวเอามีมีมี มีเจ้าตัวหนึ่ง มันวิ่งมา มันวิ่งมาด้วย นี่นะฮะแก่งค้อก็ดูสวยตามธรรมชาติ ยังไงเดี๋ยวทริปนี้ให้ดูวิวโดยรอบก็คือตามนี้เนาะตามนี้ ตามนี้เห็นนะดูสวย บางคนบางที่ก็ยัง นอนกันอยู่เลยเพราะว่าอากาศมันเย็น น้ำค้างเยอะพอสมควรเลยแหละ น้ำค้างเยอะ ตรงนู้นยังเป็น ทะเลหมอกอ่า มี ไอ้มอเตอร์ไซค์จะมีเสียง ดังของมอเตอร์ไซค์นิดนึง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บจับไว้ตรงนี้ก่อน จับไว้ตรงนี้ก่อน